ตลอดระยะเวลาที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้มาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดภูเขาทอง ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ข้าพเจ้ามีส่วนส่งเสริมสนับสนุนในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ข้าพเจ้ามีส่วนเป็นแกนนำและส่งเสริมให้คุณครูจัดเตรียมงานและเอกสารให้ตรงกับฝ่ายงาน เพื่อรับการกำกับติดตามจากคณะกรรมการกตปน กรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศผลการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 1 ข้าพเจ้ามีส่วนนำคณะคุณครูเข้าศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณภาพผู้เรียน ณ โรงเรียนอนุบาลจังหวัดนครศรีธรรมราช ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุนโครงการวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ให้รับงบประมาณสนับสนุนการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อนำไข่มาร่วมกับโครงการอาหารกลางวัน ข้าพเจ้านำนักเรียนเข้ารับทุนการศึกษาของมูลนิธิพระครูสุวัฒน์ธรรมคุณ ข้าพเจ้าร่วมประชุมสมาชิกกบข ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 1 ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมผู้ปกครองนักเรียนประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ระดับชั้นอนุบาล ประถม และมัธยม ข้าพเจ้าร่วมเป็นแกนนำการจัดทำโมเดลโรงเรียนวัดภูเขาทอง เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนการบริหารสถานศึกษาภายใต้ชื่อ PKT โมเดล ข้าพเจ้าร่วมเป็นวิทยากรการเข้าค่ายลูกเสือ ลูกเสือสามัญและลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ณ โรงเรียนทิปราช ข้าพเจ้ามีการจัดทำ MOU และเผยแพร่สถานศึกษาสีขาวให้กับโรงเรียนในเครือข่าย ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการสนับสนุนส่งเสริมให้คุณครูทำกิจกรรมลดขยะและถุงพลาสติกในโรงเรียน โดยการเข้าศึกษาดูงาน ณ แหล่งเรียนรู้ที่ประสบผลสำเร็จในการลดขยะ เพื่อนำมาจัดการระบบ Zero Waste ในโรงเรียน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ค่ายภาษาอังกฤษในวันคริสต์มาส ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุนสร้างขวัญและกำลังใจ มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนของขวัญ มอบรางวัลที่ได้รับมาจากการมีส่วนร่วมกับชุมชน กับคณะครู ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมกิจกรรมกีฬาสี ส่งเสริมความร่วมมือรู้รักสามัคคีให้กับครูและบุคลากร ตลอดถึงนักเรียนโรงเรียนวัดภูเขาทอง ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการจัดประชุมคุณครูในเครือข่ายสมุย2 เรื่องการเตรียมการสอบโอเน็ตของนักเรียน และได้รับแต่งตั้งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1ให้เป็นฝ่ายประสานงานในวันสอบ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมสนับสนุนปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนวัดภูเขาทองให้มีความสะอาด สวยงามและร่มรื่น ข้าพเจ้าเป็นแกนนำในการจัดเตรียมการต้อนรับท่านรองสุชาดา ลิ่มสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมเป็นแกนนำขับเคลื่อนการต้อนรับท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รับผิดชอบการตรวจราชการและติดตามประเมินผลตามนโยบายการตรวจราชการเฉพาะด้าน ประจำปีการศึกษา 2564 ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมสัมมนาตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมสนับสนุนส่งเสริม โดยการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูและบุคลากรในกิจกรรมส่งครูย้าย ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมมอบทุนนักเรียนยากจนพิเศษตามนโยบาย สพฐ.
ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมนิเทศครูผู้ช่วยเพื่อพูดคุยชี้แนวทางในการเตรียมตัวรับการประเมิน